สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีรอบดึกรอบเย็นๆนะคะ รอบก่อนนอนนะคะ ดูช้าๆนะคะ วันนี้พาช้าๆออกไปเดินก่อนนะคะ เด็กๆยังไม่เดินนะ ดูเขาหน้าเขาเดินไกลๆนะคะ บอกดื้อด้วยนะ ดูนะสกปรกก็ไม่ฟังนะคะ เราก็จะอัดวิดีโอเขานะคะ เพราะว่าเราถ่ายคลิปเขานะคะ เพราะเรายังไม่มีคลิปให้พี่ยูนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ต้องอ่า เอาคลิปส่งงานพี่ยูก่อนนะคะ เราถ่ายช้าๆนี่แหละนะคะ เดี๋ยวนะคะเราอยู่ที่มืดๆนะถนนนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณอ่าสามทุ่มกว่าเนาะบ้านเราเนาะบ้านฮ่องกงนะคะสามทุ่มกว่าเนาะก็ฝนหยุดตกนะคะ ก็เลยพาช้าๆมาเดินไกลหน่อยเนาะเราทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยพาช้าๆมาเดินไกลหน่อย เขาก็อยากเดินไกลด้วยนะคะเราก็เลยพาตามใจเขาหน่อยนะคะ เพราะเขาถ้ามีเต้งๆมาด้วยเขาเดินไกลไม่ได้นะคะ เพราะว่าเต้งๆเดินไกลไม่ได้นะคะ คือเขาเหนื่อยนะคะ เราก็อุ้มเต้งๆเนาะเราก็จะเหนื่อยไปด้วยเนาะเราก็พาเขาเดินทางนี้นะคะ บางครั้งเราก็กลัวนะคะ ถ้ามีคนก็ดีหน่อยนะคะ ถ้าไม่มีคนเราก็กลัวนะคะ พอดีอ่าฮ่องกงคงไม่มีมิจฉาชีพเท่าไหร่เนาะเราก็เดินก่อนเนาะเพราะเราใส่ใส่กำไลแขนมาด้วยเนาะถ้าคนเงียบๆเราจะกลัวนะคะ เพราะว่าอ่าคนฮ่องกงไม่เท่าไหร่นะคะ อ่า มีพวกที่ เป็นคนต่างประเทศนะคะ พวกเนปาลพวกอะไรนี่นะคะ เราคิดมากไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเราก็กลัวเนาะ <laughs> แต่เราก็ใส่มานะคะ ดูนะคะ ดูหยบน้ำไม่คิดว่าจะเดินไกลนะคะ ปกติเราจะไม่เดินออกมาไกลนะ ถ้าถ้าใส่กำไลแขนจะออกไม่ไม่ออกมาเดินไกลจะอยู่ในบริเวณบ้านเนาะแต่วันนี้ช้าๆไม่ยอมนะคะ แต่คนเขาก็เดินหลายเยอะอยู่นะ เราตาทำพาช้าๆเดินไปที่คนเยอะเนาะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกลับเข้าไปในบริเวณตึกรัฐบาลนะคะ คนจะเดินเยอะหน่อยนะ ถนนใหญ่คนจะเดินน้อยลงนะคะ ตอนนี้นะคะเพราะดึกแล้วเนาะ ช้าๆดูช้าๆนะเขาไม่ยอมนะคะอาหารนะช้าๆโอเคนะเราที่สกปรกเราไม่อยากให้เขาเดินนะคะก็ชอบนะเป็นเด็กดื้อมากๆเลยช้าๆนี่ชิงช่องแล้วนะคะ ชาจันจัน เขาไม่มีอะไรจะออกแล้วเขา เรียบร้อยหมดแล้วนะ เราถึงถ่ายคลิปนะคะเขาก็จะเล่นของเขา ไม่ดึงเราไปเรื่อยๆนะคะดูนะคะ มืดๆเขาก็ไปนะคะ เรากลัวนะคะ ที่สว่างเขาไม่ชอบเขาชอบไปที่มืดๆนะคะ ดูความดื้อของเขานะคะเราดึงจนอ่า เชือกนี่ตึงหมดแล้วนะคะเขาไม่ยอมนะคะกิดดันตัวเขาออกไปนะ ก็ถือโอกาสค่ะ ถือโอกาสที่เราตามใจเขานะคะเขาไปอย่างนี้นะคะ ที่ให้ดูบริเวณ มีป้ายรถเมล์ด้วยนะคะ มีทางอุโมงค์ด้วยเนาะ เรานานแล้วไม่ได้พาเขาเดินอุโมงค์นะคะ อุโมงค์ย่านจะมีลิฟต์นะคะจะมีลิฟต์ลงนะคะแต่เรามันมี มีน้องด้วยนะมีนี่เขาคงจะลงไม่ได้นะ ก็ห้ามนะคะ เราก็เลยเดินข้างบนก่อนนะ เราได้กี่นาทีแล้วเนี่ย สี่นาทีแล้วเนาะ ก็เจอหมาตัวโตนะคะ ดูช้าๆนะ <laughs> ช้าๆโน ช้าๆไม่ยอมกลัวนะคะเนี่ย เขาไม่ฟังคนนะ ช้า หมาตัวโตๆไม่ดื้อเหมือนช้าๆนะช้าๆจะดื้อมากเลยนะคะดูเขานะ ตึงเชือกตึงแล้วเขาก็ไม่ยอมฟังนะคะ ช้าๆโน
在你那里。
มาส่องหน้าหยบหน่อยนึงนะคะ ช้าๆ โอ้โหดื้อมากเลยนะพี่น้อง ช้าๆดื้อมากเลยนะ ตอนนี้มีคนเยอะๆนะคะเราก็พาเดินก่อนนะคะที่สว่างนะส่องหน้าหยบที่เขาเดินเร็วนะ เราต้องเดินเร็วๆหน่อยนะคะทำเวลาด้วยนะ จะชาอะไรดื้อขนาดนี้เนาะ เราก็จะเดินเร็วๆนะ แล้วก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะ เดินอย่างนี้นะ ปวดแขนนะดูนะ อยากได้คลิปเราก็ต้องทนนะคะ ดูช้าๆดูหน้าตัวเองนี่ก่อนนะว่ามีคนมานะ เราเข้ามาในบริเวณ ตึกรัฐบาลแล้วนะคะ เพราะเราถือกล้องด้วยนะคะเราก็เลย เหนื่อยไปหน่อยนะ ก็ถ่ายหน้าเรานี่แหละ ช้าดื้อนะคะเรามาถ่ายเอาเขาแล้วนะคะ ถ่ายอยู่พอนะคะ ได้ยินเสียงอยู่ไหมเนาะทุกท่าน ดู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 นะ ดึงเรานะคะ โอ้ย เราไม่ได้ส่องช้าๆนะเขาก็ดึงเราเขาดื้อนะคะเราไม่อยากจะถ่ายเขานะคะ มันสกปรกเนาะ มันไม่ได้ดูนะคะเราดึงเขานะคะ มันไม่น่าดูสำหรับกับ พี่ยูนะคะเพราะอาจจะโดนติดเหลืองติดอะไรประมาณนี้นะคะ ติดเหลืองติดแดงนะคะเพราะเราเหมือนเราทำ ทารุณสัตว์ประมาณนี้เราดึงเขานะคะ ส่งย่าอบดีกว่าเนาะ กี่นาทีแล้วนี่เจ็ดนาทีแล้วเนาะ โอ้ย ข้ามถนนดูรถก่อนดูรถก่อนนะคะ โอ้ปลอดภัยไม่มีรถนะคะข้ามถนนก่อนนะคะทุกท่านนะคะ เราก็มาสวนสาธารณสุขเหมือนเดิมนะคะ สวนสาธารณะนะคะไม่มีสุขนะคะไปขอโทษขออภัยนะคะโอ้ย นี่นะคะเราก็เดินอยู่แถวนี้นะคะ เราก็เดินเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะเต้นๆยังไม่ทำอะไรเรากลัวฝนตกด้วยนะคะ มืดมาแล้วนะฝนนะลมก็แรงมาเนาะ เหนื่อยนะกัน ก็ปวดแขนด้วยนะ เขาจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวแอนหมาแมวด้วยนะคะทุกท่านนะคะเราขอดูช้าๆก่อนนะคะเขาดื้อนะคะ บายบายค่ะบายบายนะคะบายบาย